สวัสดีครับท่านผู้ชมกะมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เช้าเช้าวันนี้ คุณตาก็พามาชมต้นไม้ที่เป็นมงคลอีกสายพันธุ์หนึ่งเนาะ มีบวกอยู่สองชื่อก็คือ 1. ต้นบัว ต้นดอกบัว 2. ก็คือ ชื่อของสวรรค์ เมื่อทั้งสองคำนี้มาชนกันก็จะเป็นชื่อดอกบัวสวรรค์ ปาทิโทคุณตาวิถีไทย ผมเคยเห็นอยู่ในแต่โรงแรมระดับ 5 ดาวได้ หรือไม่สั้นก็อยู่ในสปาบ้านพักโฮมสเตย์หรือว่าอยู่ในสถานที่ราชการที่มีคน เยอะแยะมากมายเนาะท่านผู้ชมเนาะดอกบัวสวรรค์นั้นถือว่าเป็นดอกไม้ประดับสวยงาม นอกจากจะเป็นไม้มงคลแล้ว ชื่อสวรรค์ ชื่อดอกบัว ดอกบัวนี่ก็คือเอาไปไหว้พระเนาะตามความเชื่อของพี่น้องชาวพุทธ แล้วก็เอาไปถวายพระ ในวันพระ สวรรค์ก็คือสิ่งที่คนต้องการที่จะไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นดอกบัวสวรรค์บวกกันจึงเป็นชื่อที่เป็นมงคล ประการที่สองเป็นต้นไม้ประดับสวยงามเห็นไหมนี่งามเป็นตะแพง เป็นตะแพงในที่นี้บ่แม่นราคาแพงได้ ราคาก็ซื้อได้นะ ไปหาซื้อมาได้ โดยที่บ่ต้องใช้เงินมากมาย ประการที่สาม ดอกบัวสวรรค์ เป็นต้นไม้ฟอกอากาศ เวลาที่เราปลูกต้นดอกบัวสวรรค์ไว้นี่ มันก็สิเฮ็ดให้บรรยากาศแถวๆนั้นรู้สึกสดชื่น เพราะเขาคลายออกซิเจนออกนั่นเองเนาะ นอกจากนั้นแล้วคุณครูบางคนบางท่านบางโรงเรียน ยังเอาต้นดอกบัวสวรรค์นี้ไปไว้ใน สวนพฤกษศาสตร์ของโรงเรียน เวลาที่นักเรียนมาเรียนเนาะครูก็จะบอกว่าเอาละวันนี้ครูจะให้พวกเธอได้เรียนรู้เกี่ยวกับต้นดอกบัวสวรรค์นะ ไหนที่บ้านใครมีบ้างยกมือขึ้นสิ เด็กชายวิถีไทยยกมือขึ้น ที่บ้านมีครับคุณครูเพิ่นว่าเด็กชายวิถีไทยอ๋อหุ่นจักเนาะคุณตาผมปลูกไว้อยู่ครับ ดอกแบบเดียวกันเลยครับเพิ่นว่า <laughs> เด็กชายวิถีไทย นอกจากจะให้โรงเรียนนักเรียนได้เรียนได้วาดได้ระบายสีแล้วนะ ได้รู้จักต้นดอกบัวสวรรค์แล้ว เข้าไปถึงรั้วมหาลัย รั้วมหาลัยนี่ต้องพูดถึงการวิเคราะห์วิจัยการรวบรวมข้อมูลการศึกษาค้นคว้า เอาพวกเธอไปหาดูสิ สัปดาห์นี้ไป พวกเธอไปหาข้อมูลเกี่ยวกับต้นดอกบัวสวรรค์ว่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไร เป็นต้นไม้พื้นถิ่นของประเทศไหนนะ แล้วก็ไปเอาข้อมูลมาเอามา present หน้าห้อง ทีนี้ ถ้าใครอยากได้อยากซื้อทักแชทเข้ามาพวกเธอโพสต์ลง Facebook YouTube Line TikTok นะ เว็บไซต์ ถามทักเข้ามาพวกเธอขายเลย เพราะนี่คือต้นไม้แห่งการสร้างรายได้อีกตัวหนึ่ง ถ้าใครมีเอาไว้ขายนะ บางคนนี่พ่อแม่ลูกมาเปิดตลาดขายทางออนไลน์นะ ดอกบัวสวรรค์พร้อมกระถาง เห็นบอกขาย อันนี้กระถางนี่โบยักงามปานใดเนาะ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนหากระถางงามๆมาใส่นะ <laughs> ดอกบัวสวรรค์ หรือเอาไปฝาก เอาไปเป็นของฝากของที่ระลึกในโอกาสวันขึ้นบ้านใหม่คล้ายวันเกิด Happy Birthday ขอบน้ำใจพวกเธอมากๆ ที่เอาต้นดอกบัวสวรรค์มาฝากคุณตา คุณตาก็ชอบต้นไม้มงคลมาก โดยเฉพาะต้นดอกบัวสวรรค์นี่มันสวยมาก ดูครั้งคราใดก็ไม่รู้สึกเบื่อเพื่อนว่า <laughs> คุณตาวิถีไทยนะ ขอบน้ำใจพวกเธอมากๆ ที่เอาดอกบัวสวรรค์มาฝากยาย ยายก็กำลังคิดอยู่เหมือนกันว่า เช้าวันอาทิตย์นี่จะเอาต้นอะไรนะ รีวิวทำคอนเทนต์ลง YouTube พอดีได้ดอกบัวสวรรค์ที่พวกเธอเอามาฝาก มันสวยจับใจจริงๆ ขอบใจนะ ว่าสันคุณยายก็ดีนะพูดนะเสียงนก มาบรรเลงเพลงให้คุณตาวิถีไทยเวลารีวิวลง YouTube เพิ่นก็มาฮ้องจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บนะ ขอบคุณบรรดานกน้องนกที่มาบรรเลงเพลงประกอบวิดีโอ YouTube ของคุณตาวิถีไทยก็แล้วกันเนาะเอาละสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้า นอนหลับกะขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นกะขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติ เดินทางไปใสมาใสใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาล ปกป้องคุ้มครองท่าน และก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่าน ให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด-19 และกระสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้าย สำหรับพระเอกของเรื่องในเช้าวันนี้ก็คือ ดอกบัวสวรรค์ไม้มงคล ไม้ประดับสวยงาม ไม้ฟอกอากาศ ไม้แห่งการเรียนรู้และสร้างรายได้ เป็นของฝากของที่ระลึกครับ ท่านผู้ชม